ได้ยินแว่วๆทางนี้แม่นี่ เพิ่นร่วมกำลังสอน ความฝันของลูกสาวเพิ่น
แต่ว่า มันหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะ
ลูกสาวเพิ่นฝันจังใดก็มาไป
แม่น
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียว
ฟังนำกันค่ะ
10ก็ได้
มันนับบ่ได้มันหลายมันอยู่ใต้พื้นพุ่นน่ะจักตัวน้อยตัวใหญ่
แสดงว่าเลขล่าง
ยังว่าอยู่ใต้พื้น แต่ว่าเพิ่น
แม่นี่ฝันบ่
ลูก
ลูกสาวแล้วฝัน
ลูกสาวฝันแต่ลูกสาวเพิ่นถือมา
สามงวด
3 งวดแล้วว่าซั่น
เพราะว่าแกนว่าหันแกกระถึก ส่งมาให้แม่อยู่
โอ้ว่ามันอยู่ บ้านมันเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
ไปเฮ็ดงานอยู่ระยอง้
โอ โอ้อยู่ระยองเนาะ
เพิ่นฝันจังใด
เดี๋ยวนี้เขาเอามาไว้อยู่เขียน
งวดนี้เพิ่นฝันนะ
โคราชนี่
บอกให้แม่น้อยฟังอีกแน่ครับแม่นี่ครับ
เพิ่นฝันว่าลูกสาวฝันเห็นงู งูก็หลายตัวอยู่ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่อยู่ใต้พื้นเฮียนพุ่นน่ะ
โอ้ค่ะ
ทั้งไข่ก็หลายอยู่ใต้พุ่นอยู่น้ำกันน่ะงูกับไข่น่ะ
อืม
อยู่ใต้พื้นเฮียน
อืม
คันสิเป็นบ้านเลขที่แม่นี่ก็103เนาะ
ครับ
เลขหนึ่งก็เลขเจ็ดก็สิตัวเดียวกัน
จ้ะ อืม
เพราะว่า เพิ่นก็สิบอกเลขล่างนั่นแหละแม่นบ่แม่นวล
ค่ะ
เลขล้างหันแล้วขันอยุตตาราง
แต่ว่าเลขศูนย์นี่
แต่ว่าเลขงามเด้ออกมาจังสิบ้านเลขที่ของแม่นี่นี่103ว่าตัดออกมาสิเป็น13นี่13มี10นี่มันบ่ล่ะ
มาแห้งแท้ดิ 03
มี03เลขมีแต่เลขงามๆเลย
อืม
แล้วก็ งูก็เป็นคันว่าแปลเป็น7
เจ็ด
7ก็งูมีไข่ก็สิเป็น70มันบ่ล่ะ
เออ เพราะว่าทั้งตัวน้อยตัวใหญ่มันบ่ได้ว่าจักตัวมันหลายตัวมันว่า
ครับ
อืม
มีไข่ความ
คันมันแปลออกมาก็สิเป็นมีแต่เลขงามๆเลย70
ตัวน้อยตัวใหญ่
03จะกลับเอาเนาะให้พี่น้องเพิ่นกลับเอาแต่ว่า
แล้วถ้าเพิ่นสิตีเอาตัวนะ
ครับเบื้องต้นแต่ว่าทางแอดมินแปลมาให้นี่ก็คือ103นี่เป็นบ้านเลขที่เลยตรงๆมาตัดให้ก็เป็น10 13แล้วก็ 03
คันผู้อื่นฝันเกี่ยวสิออกเลขรถบ่ออกวันเลขที่
คันไทเฮียนฝันเกี่ยวสิออกบ้านเลขที่
บางอันนี้ก็ออกบ้านเลขที่ บางคนนั่นก็สิเป็นเลขรถ5179มาเลขรถนะ
อืม
แล้วก้อนนั่นมันแกก็ฝัน อันทั้งนานล้อทั้งหนาออก
อืม บ่แน่เด้อหาหนึ่งก็ได้
ทั้งหนาเอาออกไว้สั้นล้อหนา ไว้เที่ยนั้นเอาตัวสามบอก
ไปจุดธูปขอในงานศพได้งานศพได้164เนาะ
164 164ขอน้ำเมจอยเมื่อคืนนี่ คือว่าอย่าปิดอย่าบังน้องนุ่งเด้อว่าสั่น อันนี้มาขออยู่บ้านเจ้าอย่าให้ ให้บ้านว่าให้เจ้าว่าเจ้าตัว เด้อแม่จอยว่าสั่นเมื่อคืนเนี่ย
อืม เพิ่นเฮ็ด
วันนี้
บุญหา
ถ้าเจ้าก็ว่าเลขดังอยู่64เนาะ
164
164จุดถม
จะได้16
น้ำขอปูได้
14
357บ่375บ่วังเสาร์ ที่ดอน
เลขทูป 375
บุญบังไฟ แม่น
64
เอิ้นพอจำแล้วว่าเฮ็ดโลดว่าซั่น
เอ้ามันก็มาได้เลขตัวเดียวกันกับพ่อจ้ำอีกตัวหนึ่งลงมา
นั่นล่ะขอแม่จอยเอาขึ้น 164
ได้เลขตัวเดียวกัน
ขอแม่จอยเอาขึ้น
เอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่
เอาพี่น้องครับ นี่แหละตัวเลขแนวทางของแม่นี่เด้อครับคือลูกสาวเพิ่นฝันครับ ลูกสาวเพิ่นฝันเกี่ยวว่า มีงู เต็มตารางบ้านนี่ติแม่นี่
งูเต็มตารางบ้านอยู่แต่ว่าอยู่ใต้ขี้ดินเพิ่นน่ะ ใต้พื้นเพิ่น มันมีไข่พร้อมงูหลายตัวบ่ได้ว่าจักอันนั้นมันมีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่นะ งูน่ะ
บ้านเลขที่กับ 103เนาะ
บ้านเลขที่กัน103
แต่ตัดออกมาก็เป็น1013แล้วก็ ขันงูก็เป็น7ขันแปรงูเป็น7ไข่งูก็เป็น0ก็เป็น70ก็มี03มี70มี03แม่นี่ไปจุดธูปขอในงานศพ ก็ได้164ครับ ตัดออกมาก็ได้16
แม่นี่
14 64หรือพี่น้องไปตัดเอาเองก็ได้ครับ เป็นเลขที่งามอยู่ครับ
แม่นี่ก็ว่าอยากบอกคนดอกนะอายยันบ่ถึก
เป็นหยังให้เป็น
แนวท
ว่าตามที่
แนวทาง
าง
เห็น
เอามันบ่แน่เด้
แนวทางบ่มักก็ว่าเอาเนาะ
จ้าจ้า
ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้หมดแหละแม่นี่
แต่ว่ายามาเมื่อเช้าว่าเรียกอยู่นำพ่อจำ ไม่เกี่ยวหมากอยู่หั่น
ครับ
เพราะหันปูมาเพิ่นเกี่ยวหมากเอ้ยสูบยาให้สวงนะเพิ่นบ่พอ
สูบยา
ที่จริงปูแล้วสิสูบสามแม่นบ่
เพิ่นสิเคยสูบสาม
นี่เอาสวงให้บ่เพิ่นบ่พอ
เป็นเหล็กสูงเพิ่มที่
หันมีตัวแทนเด้ให้เราดิ เด้ให้ปั๊บเลย
เรายังว่า สิแม่นสูบบ่อิ่มมันแล้วเรายังว่าขอยาสูบแนวสั่น
ก็สูบเท่านั้นละเพราะว่าสูบให้เราบ่ครบ ปกติปูแล้วสูบสามแม่นบ่ล่ะก็แม่นวนเห็นบ่ซั่น
แม่นแม่น
สูบให้เราเท่านั้น
แล้วขีดเทละสาม
ครับอันนี้ตัวเลขที่จุดในงานมือนี้ครับ เลขถูกจุดในงานมือนี้ก็มี283 375จุดอยู่ดอนปูตาที่ไหมนี่
จุดอยู่ดอนปูตา
ครับเลขปูมาบอกพอจำกับ584กับ64ครับ584กับ64 3ตัวเม็ดเดียวครับเลขปูครับ
ก็บ่ฮู้ว่าเขาจำสิได้ตัวใดเนาะเพราะว่าจุดมื้อคืนก็ได้ตัวเดียวก็เพิ่น
โอ้ออกมาได้ตัวเดียวกัน มันตรงกันเป๊ะเลยตัวนี้
ได้ตัวเดียวกับ
เราก็บ่บอกไผแล้วหมอก็เขียนให้เราก็บ่บอกอีหลี
บ่ บ่เคยถามเราเด้
เราบ่บรรยาย
ออกมาจุดธูปแม่นี่ไปจุดธูปได้ออกมาเป็นตัวเดียวกับเลขพ่อจำครับ64เนี่ยครับ
เคยถามเราดิ
ตรงกันเลย
จุดธูปขอได้ตรงกันเป๊ะว่าสันพันวา
เพิ่นน่ะเห็นบ่ห้อยพญานาค แต่ว่าคันซองสิบ่เห็นคักเด้เห็นบ่
เอาซอง
ครับครับ
ลองมึงดู
เอาซ้อมมึงดู
เห็นบ่
โอ
ห้อยใหญ่
้
มันเหลี่ยม
อยู่
มันห้อยใหญ่แต่มันเหลี่ยมไหมนี่เหลียวบ่เห็นเนาะมันเหลี่ยมเนาะ
มันเหลี่ยมบ่ถือแดด ถือแดดบ่
แม่น
เหลี่ยม
เห็นบ่มันเหลี่ยม
อยู่ในโทรศัพท์บ่เห็นเลย
ค่อยพากันไปเบิ่งเอาเด้อ
ครับครับ
เขาจำแล้วฝันว่าไปเล่นน้ำน้ำปูอยู่ยังขึ้นน้ำผ้า
เพิ่นขึ้นมาพี่ล่ะเพิ่นขึ้นมาเพิ่นเที่ยวเพราะว่าเฮ็ด
มาก เย็น
เดี๋ยวนี้กำลังก่ออิฐเด้อ อยู่นั่น
ก็ไปใจ
เอาอยู่กลางบ้านก็ของปูนเด้
โอ้
ของปู
โอ้ยเลาะอันเฮียนแม่ฐานเนี่ยบ่ครับ
แม่น
มองน้ำจางเนี่ย
แม่น
อืมมองกลางบ้าน
มัน ถือแดดซื่อๆนั่น
โอ้เดี๋ยวบ่เห็นผมมันเหลี่ยม
จังไปเบิ่งเอาภาษาค่อยไปเบิ่งเอา
ครับมันเหลี่ยมเนาะ
นี่เด้นี่เด้เห็นบ่พุ่น
ยืดขึ้น
พึ่ง
อันนี้
ค่อยไปเบิ่ง
มาเลย
มันเลข
เอาเด้อ
พอจำ
อืม
พูดอะพึ่งมึงมาเลย
เนาะค่ะ
ค่อยไปเบิ่งเอา
เลขพอ
อืม
ค่อยไปถ่ายเอา
จำ
ว่าแม่นหกเพียงของเจ้าเตียกเอาทั้งอันกวางยาวทั้งอันนั้น
ครับครับ ม่วนอยู่พุ่นล่ะติ
มันเนี่ย
เลขแม่นี่
โอ
จุด้ธูปขอกะ
ปูเพิ่นเฮ็ดให้เห็น
ห้วยใหญ่เด้อถ้าไปเบิ่งโลด
164
ง่ายง่ายง่ายนี่คันออกมาซ้ำนี่
ลงไปนี่
แต่ว่า
ค่อยไปเบิ่งอยู่
1กับ7 เป็นตัวเดียวกันเราก็เลยเอา7 ใส่นำเนาะค่ะ
อันนี้กระถางดอกไม้เนาะอันนี้รูปปูนบ่ อยู่ในนี่
ปู
เออนี่กระถางดอกไม้แล้วก็
อืม
มันสิเป็นห้อยของเพิ่นอ
ครับเพราะ
มักตัวใดพ่อสอ
ยู่ดอก
มักตัวใดเรียก
ห้อยเว้าเพิ่นโอ้งามอยู่เด้อเลขพอจำเนี่ยพอจำเบิ่งเบิ่งจำตัวไปเลี้ยงงัวว่าซั่น
มัน
แม่นก็จะมันบุญคักยังว่า
คือเฮามาอยู่น้ำทงมันสำบายใจ ก็จะเลี้ยง ลูกเขาก็บ่อยากให้เลี้ยงดอกบัดนี้มาอยู่จังซี่บัด
สำบายใจแล้วเนาะ
งัวจักตัวแล้วพอจำ
มีสี่
ไม่ยงสิ
งัว
โอ้มีสีงัวงัวงัวสีตัว มีสีงัวเอา
นี่จริงว่าบ่แม่นเหลียวเห็นมาทั้งนี้บ่มันจะ
แต่ว่าเฮ็ด อัน เฮ็ดจังหน้าแล้วก็จะเอามาใส่อีกอยู่ดอก
โอ้ครับครับ
จังหน้าเฮ็ดขวากมันกัน ขวากมันดอก
มีสีงัวงัวพอจำก็ได้เฮ็ดหน้าพอจำเฮ็ดหน้าพ่อเบิ่งดูอยู่นี่หน้าพอจำหมด
สี่งัว มันเนี่ย ปลาเขา
เบิ่งเขาดูเบิ่งเขาพ่อจำดู
นี่ครับ
ท
พุ่นอ่ะ
เขา
งอยู่โคกแห้งงามนี่เขา
เขาก็ขึ้นงามแล้วครับว่านเขาไว้หลายแล้วครับพอจำก็ได้
ทงอยู่บ้านน้อยพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะอัน
คันผู้ใดมาอึดเขาก็มาหารถ
ครับเป็นเกษตรกรเต็มที่ครับ
เอาไปหารถอันผู้น่ะรถเพิ่นขับเองเด้นั่นไปให้เพิ่น
ครับ
เดี๋ยว
เบิ่งแน่
เป็นเกษตรกร
เลี้ยงคนอยู่เมื่อปีสองปีเขาก็บ่อึด
รถไถก็มีครับเองครับ
บักฮวงต้นหนึงก็ว่าซั่น
ผู้น่ะ ผู้ใดอึดเข่ามาหาพ่อจำรถเด้อ
มารถ
เขาน้ำสร้างป่าบ่อึดผู้ใด
เข่าก็งาม
บ่อยาก
มายามก็บ่อึดแนวกินมาสั่นแล้วว่า
พอสวกับแม่นวลก็มาพากันมากินอยู่นี่เมื่อที่เมื่อเดือนก็บ่อึดเบิดที่
มากินอยู่น้ำเหล้าบ่อึดบ่อยาก
ครับ
คันเฮาเฮ็ดแล้วเฮาได้เลี้ยงคนสบายใจจังซี่
แม่นโอ้
ครับ
คนมาอยู่มากินนำ
ยพ่อ
มื้อนี้ก็สบายใจเนาะพ่อจำเนาะ
จำแล้ว
สบายใจ
ทำบุญใจบุญอีหลีตัว
บักฮวงอันอยู่บ้านน้อยนะ เอามาเลี้ยงคน
ไม่ผู้ใดเหยียบ
ฮะ
จักใจบุญบ่ใจบุญเนาะ
บ่ผู้ใด
เฮ็ดทั้งวัดทั้งว่า ปีกายเนาะ
ครับ
บานี้เบิด3 ล้านกว่าเงิน3 ล้านนี่ได้มาแต่ไส คือพวกแอดมินเอามาให้พวกคนเมืองนอกเอามาให้มา เพราะว่าลง YouTube ไปบ่
ครับ
เขาเจ้าก็มาร่วมสร้างน้ำทำบุญ บาทนี้มันบ่พอเฮ็ดกำแพง ก็ได้มาขายไม้อยู่หน้าไม้อยู่ค่าใส่
นี่มายุค่าปลานี่
ขาย 26,000 เอาไปเฮ็ด
ขาดไปเพิ่นเบิ่งนะ
ไปสร้างเบิด
อันนี้ขายเพิ่มขายเพิ่มนะครับ
ขายเพิ่ม
ขายเพิ่ม
อืม
เพราะว่า ขันได้ทำบุญนั้นเป็นสบายใจไง
อืม
คือบ้าน
แม่นอยู่ป่า
สาธุสาธุ
ครับ
ได้ทำบุญ เพราะว่าคนเฮาเกิดมา แม่นเฮ็ดจังซี่ก็ไปนำบ่ได้จักสิ่งจักอย่าง
บ่ได้
ไปบ่ได้อิหยังไปบ่ได้จักอย่าง
คุณ
นอกจากบุญ กุศลเฮาที่เฮาสร้างไว้เท่านั้น
สิไม่ให้ลูกหลานเนาะ
แมน
คันซั่นสิฝันเห็นจ่ายมพิบาลมาข้อยก็เลยอยากทำไปบุญจังซี่นะ
โอ้พ่อจำฝัน
ฝันเห็นจ่ายมพิบาล3 คน
ครับคุณโทนี่
ผู้นั้นสูง เพียงหลังเฮียนพุ่นเนาะ
โอ้
มายืนขวางหน้าอยู่
อืม
จ่ายมพิบาล
คุณละวนคุณสิริ
เกิดมาก็ผมก็ฝันได้ 2 ปีแล้ว
จ้า
นยาสาธุสาธุขอบคุณครับ
แล้วก็บ่มาเฮ็ดหยังดอกแล้วก็มาแบบว่า มานิยมสมพรจังซี่นะแล้วว่าบ่มาเฮ็ดหยัง
อืม เป็นมายินดีน้ำพ่อจำกัดสั่งคักอีหลีเนาะ
คันบ่ถึงคาดบ่ตายแล้วว่า
อืม
บ่ถึงคาดบ่ถึงวางจังว่าข้อยอยากทำแต่บุญเนาะ
ครับโอ้สาธุน้ำพอจำเราก็สร้าง
ดีแล้วครับป๋า
สาธุเล่าทำสำเร็จแล้ว
บุญนี่เลยครับสาธุสาธุน้ำครับ
เพราะว่ากำแพงวัดกับแล้วศาลาวัดก็แล้ว
ศาลาในวัดก็แม่นคอนกรีต
ครับ
ศาลาอยู่ดอนปูก็แล้ว
แม่นแล้วเบิดแล้วก็จังว่า
ดีใจน้ำเล่ายังมา
เรื่องผลสุดท้ายได้บวชให้เพิ่นแล้ว
บวช
เพิ่งได้
บวชแล้ว
ก็บวชแล้ว
บวช
บวชในเที่ยเพิ่นน่ะ
เล่าสบายใจแล้วก็เลยมาอยู่ทงอยู่ท่าบัดนี้เลยออกมาเล่นน้ำเล่า
ครับตอนนี้พี่น้องก็ออกมาครับพี่
เล่าก็เลี้ยงงัวอยู่พี่
โอ้พอ
น้องออกมานี่มา
ทำพิธีเสร็จแล้วล้มมาบัดเนี่ย
ครับเย็นแล้วครับ
เย็นแล้วบัดเนี่ย
ปูเพิ่นก็มารับรู้เลยเด้เพราะว่าอยู่นี่ก็เป็นภูมิปูข้ามสิงแล้วก็ปูดำตะวันออกเนาะครับอยู่หน้าพอจำนี่ครับ
นั่นปู่ ก็เลี้ยงเพิ่น
แอดก็เคยมาถ่ายทำ
ทำพิธีแล้วทั้งอันทั้งดอนปู่ก็เฮ็ดพุ่นก็มาเฮ็ดที่เบิดบ้านเฮ็ดนำกัน
ครับ ตอนนี้แล้วหมดแล้วมันบอกพอจำครับ
แล้วเบิดแล้วแล้วเบิดแล้ว
ครับตอนนี้พิธีก็ได้หมดไปสู่หมองแล้วสันทำ
ลงไห้ลงหน้า
เริ่มลงไห้ลงหน้า
ให้เพิ่นหมดแล้วสันพอจำว่า
เพื่อที่เริ่มนี่เขาพ่อจำงามแล้วเที่ยงเพิ่งแข่ง ฮะ ใส่
ก็ขอบคุณพ่อจำหลายๆเด้อครับสำหรับมื้อันี้ก็ได้ครับขอบคุณครับ
คร บเอาที่แล้วเนาะ
ค่ะนี่ก็คือตัวเลขแนวทางของลูกสาวแม่นี่เนาะค่ะแม่ลูกสาวแม่นี่เพิ่นก็ฝัน เห็นงูอยู่ตารางเฮียนเพิ่นเนาะค่ะ บ้านเลขที่แม่นี่ก็103แล้วก็แม่นี่ไปจุดธูปขออยู่งาน เพิ่นก็ได้ 164 เนาะค่ะ งานที่เพิ่นฮู้จักกันเป็นญาติกันเนาะค่ะ เพิ่นไปจุดธูปขอ เพิ่นก็ได้ 164 ค่ะ แอดก็ตีออกมาจากบ้านเลขที่แม่นีก็สิมี 10 13 03 นี่เนาะค่ะ สำหรับ 70 ก็เป็นเลขงูอยู่ตารางเฮียนแม่นี เทิงงูน้อยงูใหญ่ แล้วก็มีไข่พร้อมเนาะค่ะ แอดก็เลยตีเป็น 70 เนาะค่ะ สำหรับ 16 14 64 นี่ก็เป็นเลขธูปที่แม่นีไปจุดขออยู่บ้านงานญาติเพิ่นเนาะค่ะ คลิปนี้ถ้ามักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะ ถ้าบ่มักเฮากะปล่อยไป คันมักกะจั่งค่อยเก็บเอาไว้เนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแน่เด้อค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮาถูกหวยรวยเงินในวันที่ 1 มื้ออื่นนี่กันสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ